สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้น้องลีโอมีโพสต์ดีๆมาให้แม่ๆได้ชื่นใจอีกแล้วนะครับน้อยนักที่จะมีเด็กหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองจะคิดแบบนี้ต้องบอกว่ามันยิ่งกว่ารักแท้แม้แต่ชีวิตแม่ก็มอบให้ได้น้องลีโอมีโพสต์ไม่จำเป็นต้องหารักแท้เพราะตั้งแต่ออกจากท้องแม่ก็ได้รับรักแท้มาเรียบร้อยแล้วแม่เพนแม่น้องลีโอมันเป็นข้อความที่โดนใจผมสุดๆเพราะรักแรกรักแท้ก็มีแม่เท่านั้นแหละครับหลังจากที่น้องโพสต์นี้ออกไปก็มีแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายตัวอย่างเช่นคุณแม่ทิพวรรณบอกว่าถูกต้องแล้วลูกรักแม่ให้มากๆนะครับขอให้ลูกมีความสุขทุกๆวันรักหนูนะครับอาทิตย์คุณแม่สุธาทิพย์บอกว่าถูกต้องครับรักของแม่เป็นรักที่มาจากหัวใจค่ะคุณแม่บุปผาบอกว่าใช่เลยครับลูกลีโอรักแท้และรักแรกก็รักของแม่แน่นอนครับว้าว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 และคุณโกกี้บอกว่าเป็นโพสต์ที่น่ารักที่สุดแม่เพนโชคดีมากที่มีลูกดีและรักแม่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะครับทุกความคิดเห็นล้วนแต่ชื่นชมน้องลีโอและแม่เพนทั้งสิ้นนี่นะครับแสดงให้เห็นถึงความคิดดีความกตัญญูที่ดีคิดดีย่อมได้ดีเสมอน้องลีโออธิปและโพสต์ล่าสุดในวันนี้น้องมีโพสต์อุปสรรคและความท้าทายมักนำมาซึ่งความเติบโตและความก้าวหน้าของเราถูกต้องที่สุดไม่ว่าจะทำอะไรอุปสรรคและความท้าทายจะทำให้เราเจริญเติบโตและก้าวหน้าได้เสมอสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ